สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้น้องควานก็จะมาถ่ายกิจวัตรประจำวันนะคะ ของสองแม่ลูกให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ควานก็พาน้องอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาปล่อยไว้ที่ป่าเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ดูจากสภาพนะคะนี่ค่ะ ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ ให้น้องได้เล่นได้จุกจุกจิกจิกกันนะคะสองแม่ลูกนะคะ สายเขียวนะคะ สายเขียวก็คือสายธรรมชาตินะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เรียกสั้นๆก็เป็นช้างสายเขียวนะคะ ช้างแดงช้างป่านะคะ ดูเหมือนช้างป่าจริงๆเลยนะคะ มาแอบส่องนะคะ ช้างป่าสองแม่ลูกนะคะ ออกมาเล่นกระหนุงกระหนิงกันนะคะ ตามภาษาแม่ลูกนะคะ ดูมีความสุขนะคะ น่ารักเชียวนะคะ แม่ก็แบบเล่นแบบเต็มที่กับลูกนะคะ ลูกก็เลยมีความสุข เอ้าน้องอ้วนหาย คุณแม่วงเดือนแบบ บังลูกไว้หมดเลยนะคะ มองไม่เห็นน้องอ้วน น้องอ้วนอยู่ไหนเนาะ น้องอ้วน เห็นแต่งา เห็นงาสีขาวๆแล้วนู่นนะคะ เหมือนช้างป่าไหมคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่แหละค่ะ นี่คือแบบช้างป่าช้างแดงที่แท้จริงเลยนะคะ ใช่ไหมแม่ ดูแม่หาของกินนะคะ ช่วงนี้แม่กินเก่งมากนะคะ แม่วงเดือน น้องอ้วนนี่ไม่สนใจอะไรนะคะ ยังเด็กอยู่ก็หาของเล่นนะคะ แม่วงเดือนคิดการใหญ่อยู่หรือเปล่าเนาะไม่ใช่ว่าอยากจะ พาลูกวิ่งเต็มป่าอีกบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> อากาศร้อนมากนะคะ วันนี้ร้อนแบบอ้าวๆเลยนะคะ อยากให้ฝนตกแต่ฝนไม่ตกเลยนะคะ ตกมาแบบพออะไรนะ พอเป็นพิธีเฉยๆนะคะ พอให้รู้ว่าเนี่ยฉันตกแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เปียกอะไรเลยนะคะ มาตกมาก็ทำให้คนร้อนยิ่งกว่าเก่านะคะ ยิ่งอ้าวขึ้นไป ยิ่งกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ บ๊ายบายเด้อ เดินทางปลอดภัยจ้า แยกกันนะคะ แยกกันตรงนี้เลยนะคะ แม่กับลูก ไปแล้วนะคะ มาเจอกันก็ มาให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แม่กับลูก ก็จะเจอกันทุกวันนะคะ ช่วงตอนเช้านะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของน้องกับแม่ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทางนี้ค่ะ มาทางเดิมที่เรามานะคะ ก็จะกลับทางเดิม มาทางไหนก็กลับทางนั้นนั่นเองนะคะ ขึ้นเนินนะคะ ขึ้นเนิน เอาขึ้นไปแม่ <laughs> พี่ควานนะคะ ควานคู่ใจของเขาเองนะคะนี่ แล้วก็ เดินกลับไปด้วย เก็บงานไปด้วยนะคะ เอาแบบชิลๆไม่รีบนะคะ วันนี้ก็ ก็นี่แหละค่ะ นี่คือทางที่เรามานะคะ เราก็จะกลับทางด้านนี้นะคะ มีแต่ป่านะคะ ป่าเต็มไปหมดเลย หน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนก็ชาวบ้านเขาจะมาเก็บเห็ดแถวๆนี้แหละค่ะ จะมีเห็ดขึ้นอยู่นะคะ เห็ดเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาก่อนเขานะ ถ้าเรามาช้าเราก็ไม่ทัน เราก็ไม่ได้เห็ดนะคะ ใช่ไหม <laughs> อะไร พูดอะไร ก็เดินชิวๆนะคะ ให้เขาชิวๆ ให้เขาอารมณ์ดี อารมณ์เย็นนะคะ เอาใจยากเด้ คุณแม่วงเดือนเนี่ย เอาใจยากกว่าลูกชายเขาอีกนะคะ
สับ
ยิ่งแก่ยิ่งพูดยาก ใช่ไหม ไม่เหมือนเด็กนะคะ เด็กพูดนิดเดียวก็โอเคละ ก็ฟังอยู่นะคะ แต่คนแก่เนี่ยสิ เว้าก็ยากนะคะ นี่แหละ หน้าตาช้างที่เว้ายากนะคะ <laughs> แต่เขาแบบมีความสุขนะคะ เขามีความสุขมาก อารมณ์ดีนะคะ เวลา เพราะว่าแม่วงเดือนเนี่ยเขาชอบแบบให้ปล่อย ปล่อยแล้วก็เดินกินอย่างเงี้ย ถ้าฉันอยากกินก็กินนะคะ ฉันไม่พอใจกินก็คือไม่กินนะ คือบังคับไม่ได้นะคะ เห็นไหมดู เนี่ย แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลย ปล่อยให้เขาเดินก็เป็นช้างที่แบบเชื่องอีกเชือกหนึ่งนะคะ เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าเสียงรถมานี่ โอ้ เสียงรถ ถ้าเสียงรถบิ๊กไบค์มานะคะ ถ้าจับทันก็ทันเด้อ ถ้าจับทันก็อยู่ ถ้าจับไม่ทันก็ไม่รู้จะไปตามอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเขาได้ไปก็ ไปแบบตะเลิดเปิดเปิงไปเลยนะคะ คุณแม่คะ นี่แหละประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่ควานก็เอาใจเขานะคะ
ความละกว่า
เอาใจเขา
ความละกว่าเลย
ให้เขารู้ว่าเรารักเขานะ
อีเปเลย
เขาก็จะได้รักเราจะได้เชื่อฟังนะคะ
อีเปเลย
เพราะว่ายังต้องอยู่ด้วยกันอีกยาวนะคะ ก็ พึ่งพาอาศัยกันนะคะ คนกับช้างนะคะ เห็นไหมนางจะชิลมากนะ ปะแป้งตลอดทาง แล้วก็ เดินกินตลอดทางเลยนะคะ คุณแม่วงเดือน เป็นช้างที่น่าอิจฉาอีกเชือกนึงนะคะ เป็นช้างที่แบบอิสระไง จะมีช่วงอิสระของเขานะคะนี่
พูดสบาย
ดูเขาเดินว่ะ เดินแบบสง่าผ่าเผย ฉันสวยนะ ประมาณเนี้ย อารมณ์แบบฉันสวยนะ ประมาณนั้นนะคะ
ไปไป
กินไปด้วย นี่ ควานคู่ใจนะคะ ควานไม้ด้วยค่ะ แม่แม่จ๋านี่ นี่แหละ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ทรงโจรเลยนะคะ ดูเห็นไหม เขาก็รู้ของเขานะคะ ว่าต้นไหนใบไหนกินได้อย่างเงี้ย เขาก็รู้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ อันไหนกินได้เขาก็จะรู้เนาะ เขาเก่งเนาะใช่ไหม
กล่องปรำเนื้อ
หนูยังงงอยู่เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเขารู้ว่าอันนี้กินได้กินไม่ได้นะคะ ขนาดคนเราเวลาไปเก็บเห็ดเรายังไม่รู้เลยว่าอันไหนเห็ดเมา อันไหนเห็ดไม่เมานะคะ ช้างเก่งมากนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เป็นช้างที่ขาเสียข้างนึงนะคะ เห็นไหมข้างขวานะคะนี่ การเดินก็จะประมาณนี้ มากล้องหน้าบ้างนะคะ แต่ข้างหน้าแบบสง่ามาก แต่ถ้าเห็นข้างหลังคือแบบเป็นช้างขาเสีย <laughs> เป็นช้างขาเป๋นะคะ เป๋ข้างนึงนะคะ แต่ถ้าได้ไปบ๊บเป๋ดิแม่แม่จ๋า คุณพ่อคุณแม่จ๋า ถ้าเขาได้ไปเนี่ย ขาเป๋ๆอย่างเงี้ย ไปเร็วมากนะคะ ไปเร็วกว่าขาดีอีกเด้อแม่แม่จ๋านี่แหละค่ะ โอ้โห เดินแบบมองกล้องด้วยนะ ฉันสวยนะคะ ประมาณนี้ ดูหนู ดูหนูก่อนแม่แม่ คุณแม่คุณพ่อดูเหงื่อ <laughs> คางเป็นชั้นเลยดู โอ้ย ความอ้วนนะคะ ความอ้วนของน้องควานนะคะ ดู นี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็
เยอะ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 
เป็นทางกลับบ้านของเราแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณนะคะ โรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะ พี่ควานก็อ่ะใจดีให้เธอแวะกินยอดใบไผ่ก่อนอีกสักนิดนึงนะคะ เอาใจนางให้นางแบบ อารมณ์ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปผูกนะคะ เอาไปผูกไว้ที่โรงช้างของเรานี่แหละค่ะ แวะตรงนี้ที่สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพา คุณแม่วงเดือนไปอาบน้ำพักผ่อนนะคะ ที่โรงช้างของเรานะคะ คลิปวันนี้นะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ของคุณแม่วงเดือน น้องบุญเหลือ แล้วก็น้องควานพี่ควานก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังแม่วงเดือนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์นะคะ ติชมได้นะคะ เดี๋ยวน้องควานนะคะ จะนำเอาไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็ปรับใช้ในภายภาคหน้าให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเล็กๆ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ หมาก็เห่าจังเลยนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> เจ้าถิ่นเยอะมากนะคะ แถวนี้เจ้าถิ่นเยอะนะคะ เป็นเขตชุมชนเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ยังกินแบบชิลๆอยู่นะคะ ชิลได้อีก ใครจะชิลเท่าแม่วงเดือนดู โอ้พี่ควานก็เนาะกระโดดเก็บยอดใบไผ่ให้นะคะ เอาอกเอาใจนะคะ ยิ่งกว่าลูกอีกเด้อแม่ๆค่ะ เห็นไหมนี่แหละค่ะ วิถีของคนกับช้างนะคะ วันนี้น้องควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะ ทางกลับบ้านของเราเองนะคะ เดินไปอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า